ยุคนี้การถ่ายวิดีโอบันทึกเรื่องราวต่างๆ เป็นสิ่งที่ผู้คนคุ้นเคย Canon ผู้นำด้านเทคโนโลยีการถ่ายภาพและวิดีโอ ช่วยทำให้ทุกการบันทึกวิดีโอของคุณง่ายและตอบโจทย์ทุกระดับการใช้งาน Canon เอช เอฟ จี เจ็ดสิบ กล้องที่ใครๆก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ง่ายๆ สำหรับคนทำคอนเทนต์สตรีมมิ่งบนโลกออนไลน์ง่ายๆ แค่ plug and play เพราะรองรับการเชื่อมต่อแบบ ยู วี ซี เพียงเสียบสาย ยู เอส บี ก็ live stream ได้ทันที หรือจะใช้บันทึกการประชุมสัมมนาในองค์กร ใช้งานง่ายได้ทุกแผนกตั้งแต่ เอช อาร์ จนถึงฝ่ายขาย หรือจะใช้ในการสอนออนไลน์ในโรงเรียนก็ตอบโจทย์ เอาใจสายเที่ยวด้วยขนาดที่พกพาสะดวกกับเลนส์ซูม ยี่สิบ เท่าคุณภาพระดับ โฟร์ เค ทำให้คุณสนุกกับการถ่ายวิดีโอที่ง่ายและได้ภาพสวย ถ้ามองหาคุณภาพที่สูงขึ้นทั้งภาพและเสียง แต่ยังคงใช้งานง่าย Canon เอ็กซ์ เอ หกสิบ และ Canon เอ็กซ์ เอ หกสิบห้า คือกล้องที่เหมาะกับการใช้งานระดับองค์กร สามารถบันทึกวิดีโอคุณภาพสูงระดับ โฟร์ เค ยู เอช ดี สี่สองศูนย์ แปด บิต รองรับรูปแบบวิดีโอทั้ง เอ็กซ์ เอฟ เอ วี ซี และ เอ็ม พี โฟร์ live stream ง่ายเพียงต่อสาย ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์ มีจอ แอล ซี ดี ที่เห็นภาพได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง มาพร้อมกับช่องเสียบการ์ด เอส ดี สอง ช่อง live stream ได้ยาวนานต่อเนื่องไม่สะดุด ใช้งานร่วมกับ Power Adapter แบบ ยู เอส บี ซี ที่ให้มาพร้อมกับกล้อง หรือถ้าใช้งานนอกสถานที่ก็ยังสามารถใช้ Power Bank แบบ พี ดี ได้อีกด้วย หมดห่วงกับการใช้งานแบบ Handheld ด้วยระบบการสั่นแบบ Optical ห้า แกน ทำงานร่วมกันกับระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Dynamic Canon เอ็กซ์ เอ หกสิบ ซูม Optical ได้ถึง ยี่สิบ เท่า ตั้งแต่ช่วงวาย ยี่สิบเก้าจุดสาม มิลลิเมตร จนถึง tele หกร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร ตอบสนองการผลิตวิดีโอ ถ่ายสัมภาษณ์ทั้งในและนอกสถานที่ โดยกล้อง Canon รุ่น เอ็กซ์ เอ หกสิบห้า จะเพิ่มพอร์ต เอส ดี ไอ สำหรับการถ่ายทอดสดที่ต้องการความเสถียรของสัญญาณที่ดีกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับการใช้งานวิดีโอคุณภาพสูง Canon เอ็กซ์ เอ เจ็ดสิบ และ Canon เอ็กซ์ เอ เจ็ดสิบห้า คือกล้องที่มีระบบโฟกัสแม่นยำด้วยระบบ Dual Pixel ซี มอส เอ เอฟ พร้อมระบบตรวจจับใบหน้าและระบบโฟกัสติดตามมาพร้อม handle เพื่อใช้งานร่วมกับไมโครโฟนคุณภาพสูงผ่านพอร์ต เอ็กซ์ แอล อาร์ โดย Canon เอ็กซ์ เอ เจ็ดสิบห้า จะแตกต่างจาก Canon เอ็กซ์ เอ เจ็ดสิบ ตรงที่จะมีพอร์ต สามจี เอส ดี ไอ สำหรับการใช้งานสาย เอส ดี ไอ ในการถ่ายทอดสด ซึ่งจะให้สัญญาณที่เสถียรกว่า Canon XA เจ็ดสิบ ใช้เลนส์ที่สามารถเก็บภาพได้มุมกว้างระยะ ยี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร และยังซูมได้ถึง สิบห้า เท่า และอีกจุดที่เป็นจุดเด่นของกล้อง Canon XA เจ็ดสิบ และ Canon XA เจ็ดสิบห้า นี่คือใช้เซ็นเซอร์ภาพขนาด หนึ่ง นิ้ว ทำให้สามารถบันทึกภาพด้วยคุณภาพที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในสภาพที่แสงน้อย มีสัญญาณรบกวนต่ำ มีโหมดอินฟราเรดให้เลือกใช้ เมื่อต้องถ่ายวิดีโอในที่มืดสนิท อีกทั้งยังสามารถบันทึกเวลา วันที่ Time Code และข้อมูลต่างๆที่แสดงบนหน้าจอเพื่อใช้เป็นหลักฐานเกี่ยวกับการบันทึกเข้าไปในไฟล์วิดีโอได้ นอกจากนี้ยังมี Built-in เอ็น ดี Filter เพื่อใช้ลดความสว่างของภาพในกรณีที่ต้องใช้งานในที่แสงจ้า ครอบคลุมการทำงานระดับมืออาชีพได้มากขึ้นไปอีกขั้น XA Series คือกล้องวิดีโอที่มีฟังก์ชันรองรับการใช้งานที่หลากหลายตามความต้องการของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ บริษัท องค์กร และช่างภาพมืออาชีพ ตอบโจทย์ทุกการสร้างสรรค์งานวิดีโอ
Canon, delighting you always.